한국어 기초단어 백 개.
หนึ่งร้อย คำภาษาเกาหลีพื้นฐาน
부대.
กองทหาร
접근하다.
การเข้าใกล้
학과.
แผนก
바퀴.
ล้อ
전반.
ครึ่งแรก
여.
ผู้หญิง
전국적.
ทั่วประเทศ
슬퍼하다.
คร่ำครวญ
기획.
กิจการ
이윽고.
ยัง
깨다.
แตก
지위.
สถานะ
벽.
ผนัง
부친.
พ่อ
이웃집.
เพื่อนบ้าน
실망하다.
ผิดหวัง
소용.
ใช้
스타일.
ลีลา
식구.
สมาชิกในครอบครัว
남쪽.
ใต้
밑바닥.
ก้น
영양.
ละมั่ง
처리.
การกำจัด
파도.
คลื่น
인상적.
น่าทึ่ง
무늬.
แบบ
조각.
ประติมากรรม
경향.
แนว
양말.
ถุง เท้า
교장.
ครูใหญ่
도착하다.
ถึง
상대방.
ศัตรู
벗다.
ถอดออก
질문하다.
ถาม
장기간.
ระยะยาว
여군.
สุภาพสตรี
부지런하다.
ขยัน
흔들리다.
หิน
끝없이.
ไม่รู้จบ
마치다.
ปลาย
전국.
แห่งชาติ
섞다.
ผสม
발견.
การค้นพบ
형식적.
ที่เป็นทางการ
우습다.
สนุก
행복.
ความสุข
사용하다.
ใช้
비롯되다.
เริ่ม
추천하다.
แนะนำ
느리다.
ช้า
거대하다.
มหึมา
졸업생.
บัณฑิต
골목.
ตรอก
퇴원.
ปล่อย
손톱.
เล็บมือ
외국어.
ภาษาต่างประเทศ
졸다.
ม่อย
존댓말.
เกียรติยศ
세계적.
โลก
기원.
สาเหตุ
보호되다.
ป้องกัน
자연.
ธรรมชาติ
놀라다.
สงสัย
강남.
กังนำ
잘못하다.
พลาด
의존하다.
พึ่งพา
바이올린.
ไวโอลิน
생산하다.
ผลิต
개다.
ใส
탑.
หอคอย
충격적.
ตกตะลึง
소개하다.
เสนอ
성립하다.
ตั้ง
길거리.
ถนน
절.
ตอน
음악.
ดนตรี
종일.
ทั้งหมด
말씀드리다.
บอกฉันมา
서다.
ยืน
용서.
อภัย
기도.
การสวดมนต์
의지하다.
วางใจ
해결하다.
แก้ปัญหา
조개.
หอย
다치다.
เจ็บตัว
논하다.
เถียง
도움.
วิธีใช้
유명하다.
มีชื่อเสียง
끝.
ตอนจบ
대처하다.
รับมือ
결석.
ช่วงเวลาที่ไม่อยู่
칭찬.
สรรเสริญ
형제.
พี่ น้อง
여자.
ผู้หญิง
훨씬.
มาก
이슬.
หยดน้ำค้าง
장사꾼,
ผู้ให้ความบันเทิง
명칭,
ชื่อ
인터뷰,
สัมภาษณ์
씨앗.
เมล็ด
한국 문화, 언어 및 한국과 관련된 모든 이야기에 관심이 있으시다면
หากคุณสนใจวัฒนธรรมภาษาเกาหลีและเรื่องราวทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับเกาหลี
좋아요, 구독을 부탁드립니다.
กรุณาสมัครสมาชิกและชอบ
감사합니다.
ขอบคุณ